สวัสดีครับนี่คือข่าวไซด์โค้งกับผมต้องพุฒิพงศ์นะครับวันนี้ก็มีข่าวสารในวงการฟุตบอลไทยมาฝากกันเช่นเคยครับแต่ก่อนจะไปฟังข่าวกันนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนผ่านทุกช่องทางของ Think Curve คิดไซด์โค้งไว้ด้วยนะครับ คิดถึงบอลไทยคิดถึงคิดไซด์โค้งสั่งเลยพร้อมส่งเสื้อเชียร์ฟุตบอลคอลเลคชันพิเศษโบ X Think Curve คิดไซด์โค้ง X H A ที่ถ่ายทอดความเป็นบอลไทยในทุกมิติทั้งวัฒนธรรมความทรงจำและแรงบันดาลใจเมื่อพลังของกีฬาความคิดสร้างสรรค์และจิตวิญญาณของศิลปะมารวมกันมันคือบันทึกหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์ลูกหนังไทยอย่าลืมนะครับบอลไทยยังไงก็คิดไซด์โค้งครับถ้าเกิดว่าสนใจซื้อเสื้อนะครับสามารถ inbox ได้ที่เพจ Think Curve คิดไซด์โค้งของเราเลยนะครับราคา890 บาทเท่านั้นครับเปิดหัวข่าวไซโค้งวันนี้ด้วยเรื่องราวของการท่าเรือ FC ที่เมื่อวานนี้ลงเล่นเกมอุ่นเครื่องกับจันทบุรี เอฟซี ทีมจากไทยลีก 2 ที่สนามแพสเตเดียมโดยเปิดให้แฟนบอลเนี่ยเข้าชมกันแบบฟรีๆนะครับบรรยากาศในสนามเป็นไปอย่างคึกคักเลยครับแฟนบอลสิงห์เจ้าท่าเข้ามาให้กำลังใจกันอย่างหนาตาทุกคนเนี่ยคิดถึงการส่งเสียงเชียร์ทีมรักข้างสนามเพราะตั้งแต่จบฤดูกาล 2024 ถึง 2025 สนามแห่งนี้ก็เงียบเหงามาตลอดนะครับอีกอย่างคือนะตั้งแต่อเล็กซานเดร กาม่าเข้ามาคุมทีมการท่าเรือก็กลายเป็นทีมที่ดูดีมีอนาคตนักเตะกำลังมั่นใจกันสุดๆหลังจากไปคว้าแชมป์บอลปรีซีซั่นที่อินโดนีเซียพร้อมเงินรางวัล 11 ล้านบาทมันยิ่งไปกระตุ้นต่อมอยากดูของแฟนบอลมากขึ้นไปอีกขณะที่ผลการแข่งขันการท่าเรือก็ไม่ทำให้แฟนบอลผิดหวังครับเมื่อเป็นฝ่ายเอาชนะจันทบุรี เอฟซี ไปด้วยสกอร์ขาดลอย 5-1 โดยได้ประตูจากไบรอันเปเรีย 3 ประตูครับแฮตทริกเลยพิรดลฉ่ำรัศมีแล้วก็มาทิอุสปาโต้คนละลูกเห็นฟอร์มท่าเรือแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าน่ากลัวสุดๆครับมีความสมดุลทั้งเกมรับแล้วก็เกมรุกเกมรุกก็มีความดุดันใช้โอกาสไม่เปลืองส่วนเกมรับก็แน่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับตอนนี้ก็กลายเป็นทีมที่แข็งแกร่งขึ้นมาอีกทีมแล้วครับก็ต้องให้เครดิตกับกาม่าที่เข้ามาช่วยยกระดับทีมได้ขนาดนี้ส่วนบรรดาแข้งต่างชาติตัวใหม่เนี่ยก็ทำผลงานได้น่าประทับใจกันหมดครับโดยเฉพาะในรายของไบรอันเปเรียที่ยิ่งเล่นยิ่งปล่อยของยิ่งเล่นยิ่งมีทีเด็ดใช้เวลา 35 นาทีในการทำแฮตทริกนี่คือคลาสฟุตบอลของนักเตะที่เคยอยู่กับลาซิโอมาก่อนและถ้ายังรักษาฟอร์มแบบนี้ต่อไปเนี่ยตำแหน่งกองหน้าตัวจริงของการท่าเรือในฤดูกาลนี้ก็ต้องเป็นเปเรียนี่แหละครับอีกคนที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือกาก้าเมนเดสจอมทัพชาวบราซิลที่ได้ประเดิมสนามกับทีมเป็นเกมแรกกาก้าจัดเป็นกองกลางตัวรุกที่มีทั้งเทคนิควิสัยทัศน์และก็ความคล่องแคล่วครับก็ได้ลงไปโชว์ skill ให้ทุกคนได้เห็นเหมือนกันด้านเรบินซูลาก้ากับมาทิอุสลินก็เล่นได้ตามมาตรฐานนะครับเช่นเดียวกับมาทิอุสปาโต้ที่ยิงประตูปิดท้ายให้ทีมแสดงให้เห็นถึงความเป็นเพชฌฆาตและน่าจะมีบทบาทสำคัญกับทีมเมื่อฤดูกาลเปิดฉากขึ้นเห็นผลงานนักเตะใหม่กลุ่มนี้แล้วเนี่ยผมก็ขอชื่นชมทีมงานหลังบ้านของการท่าเรือที่ตาแหลมจริงๆในตลาดรอบนี้ครับสเกานักเตะมาไม่พลาดเลยทุกคนใช้งานได้หมดเข้ามายกระดับทีมได้จริงๆจนหลายคนเนี่ยมองว่าท่าเรือมีโอกาสสอดแทรกขึ้นมาลุ้นแชมป์กับกลุ่มทีมเต็งอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทรูแบงคอกยูไนเต็ดและ BG ปทุมยูไนเต็ดแบบเต็มตัวเลยครับก็ต้องรอติดตามกันว่าอเล็กซานเดร กาม่าจะสามารถพาสิงห์เจ้าท่าไปถึงจุดนั้นได้หรือเปล่าขณะที่โควต้าต่างชาติรายสุดท้ายที่ว่างลงหลังจากการยกเลิกแผนการคว้าเอสซัมอัลซูบี้กองหน้าทีมชาติโอมานท่าเรือก็กำลังทำงานหนักเพื่อหาตัวรุกคนใหม่และตอนนี้ก็มีความคืบหน้าไปมากแล้ว น่าจะบรรลุข้อตกลงกันได้ภายในสัปดาห์นี้ครับถ้าเกิดว่าดูสเปคของกาม่าที่ชื่นชมนักเตะคนบ้านเดียวกันเป็นพิเศษเนี่ยแข้งใหม่รายนี้ก็คงไม่พ้นนักเตะบราซิลส่วนจะเป็นใครนะครับผมจะไปติดตามมาให้และนำเสนอสไตล์ของคิดไซโค้งเพราะฉะนั้นต่อจากนี้เนี่ยเกาะหน้าจอรอคลิปข่าวไซโค้งไว้ให้ดีๆเลยครับส่วนแบ็กซ้ายที่จะเข้ามาแทนเควินดีรมรำที่ย้ายไปอยู่กับสลังงอ FC ท่าเรือก็กำลังดำเนินการหาอยู่เหมือนกันยังไม่สะเด็ดน้ำสักทีเดียวครับเบื้องต้นเนี่ยกาม่าก็จะใช้นักเตะที่มีอยู่ใน squad ไปก่อนอย่างชัยวัฒน์บุราณที่ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมกับจันทบุรีรวมถึงในรายของอัสนาวีมังกุวาลัมที่สลับมายืนเป็นแบ็กซ้ายได้เหมือนกันนะครับมาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของอุทัยธานี FC กันบ้างครับอย่างที่รู้กันว่าพวกเขาต้องหากองหน้าต่างชาติคนใหม่หลังจากเตียโกอาเวสดาวยิงบราซิลย้ายออกจากทีมแบบกระทันหันหลังตัดสินใจย้ายกลับมาเล่นในเคลีกกับเจจูยูไนเต็ดนะครับล่าสุดช้างป่าห้วยขาแข้งก็ได้กองหน้าต่างชาติคนใหม่เข้ามาแล้วครับเขาคนนั้นก็คือบรูโน่ ไบโยดาวยิงชาวบราซิลวัย 29 ปีเจ้าของส่วนสูง 197 เซนติเมตรที่จะเข้ามาเพิ่มมิติในเกมรุกไบโยเป็นกองหน้าตัวเป้าขนาดแท้ครับเก็บบอลดีพักบอลได้และอันตรายมากเมื่ออยู่ในกรอบเขตโทษด้วยความที่เขาเป็นนักเตะจมูกไวมักพาตัวเองไปอยู่ถูกที่ถูกเวลาแถมยังมีทีเด็ดที่ลูกกลางอากาศทำให้เขาจัดเป็นตัวจบสกอร์ที่มีความครบเครื่องประสบการณ์ของเขาต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะครับเคยอยู่กับอินเตอร์นาซิอองนาวทีมดังของลีกสูงสุดบราซิลผ่านการลงเล่นฟุตบอลลีกในประเทศตั้งแต่ซีรีส์ A ถึงซีรีส์ D ส่วนการค้าแข้งในต่างแดนบาโยเนี่ยเคยเล่นในเคลีก 2 กับชุนนำดราก้อนส์แล้วก็แดจอนซิติเซนเพราะฉะนั้นน่าจะปรับตัวเข้ากับไทยลีกได้ไม่ยากนะครับบรูโน่ ไบโยนี่ถือว่าเป็นแข้งที่เนื้อหอมนะครับเพราะมีหลายทีมต้องการตัวเขาหนึ่งในนั้นก็คือ BG ปทุมยูไนเต็ดที่เล็งเขาเป็นเป้าหมายเสริมทัพก่อนมาทิอุสฟอร์นาซารีด้วยซ้ำไปและได้ยื่นข้อเสนอไปให้นักเตะเมื่อเดือนมิถุนายนครับแต่สุดท้ายคุยกันไม่ลงตัว BG ยังไม่ได้ยื่นสัญญาให้อยากให้ไบโยมาตรวจร่างกายก่อนแต่นักเตะไม่เห็นด้วยครับเขาก็เลยล้มโต๊ะเจรจาไปนั่นก็เลยทำให้ BG ต้องหันไปคว้าฟอร์นาซารีเข้ามาเสริมแดนหน้าขณะที่ไบโยก็ได้มาลงเอยกับอุทัยธานี FC ก็ต้องมารอดูกันแหละครับว่าเขาจะทำผลงานได้ดีแค่ไหนในไทยลีกจะระเบิดฟอร์มเปรี้ยงปร้างอย่างที่สโมสรคาดหวังได้หรือเปล่าเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยอุทัยธานีมีผู้เล่นโควต้าต่างชาติ 6 รายแล้วนะครับนอกจากไบโยก็ยังมีมาเซโลยาโลโมฮัมเหม็ดอิซามาตินังกาแล้วก็ชิโกซี่เอมบ้ายังเหลืออีก1โควต้าซึ่งคาดว่าจะเป็นกองกลางนะครับที่จะนำเข้าส่วนจะเป็นใครนั้นนะครับคิดไซโค้งจะรีบนำมาอัปเดตให้ทันทีถ้าได้รับข้อมูลมาครับอุทัยธานีเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะมากในฤดูกาลนี้ครับโควต้าต่างชาติเปลี่ยนใหม่หมดเสริมแข้งไทยที่น่าสนใจเข้ามาอาทิอมรเทพเมืองดีสยามแยบแล้วก็ลีออนเจมส์ถือเป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าจับตามองภายใต้การคุมทัพของโค้ชใหม่อย่างจิโน่เลเตรี่ตอนนี้อุทัยธานีกำลังเตรียมทีมอย่างหนักเลยครับฟอร์มในเกมอุ่นเครื่องก็ค่อนข้างดีโดยเฉพาะในรายของโมฮัมเหม็ดอีซ่าที่ยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำถือเป็นสัญญาณที่ดีก่อนเข้าสู่การแข่งขันจริงแต่เกมที่วัดความพร้อมของอุทัยธานี FC จริงๆเนี่ยนะครับก็คงจะหนีไม่พ้นเกมการกุศลของสมาคมที่จะดวลกับชลบุรี FC ในวันที่ 9 สิงหาคมนี้ ซึ่งผลงานในวันนั้นจะเป็นตัวบ่งชี้นะครับว่าช้างป่าห้วยขาแข้งดีพอที่จะจบท็อป 5 ของตารางตามเป้าหมายที่สโมสรวางไว้ได้หรือยังล่ะครับข้ามมาที่เมืองทอง ยูไนเต็ดก็ไม่น้อยหน้าครับจัดการเปิดตัวผู้เล่นใหม่ 2 รายรวด คนแรกก็คือริชมอนด์ ดาโก้กองกลางชาวกาน่าวัย 22 ปี ที่ทำผลงานได้น่าประทับใจระหว่างทดสอบฝีเท้าจนได้รับสัญญาจากทีมครับอีกคนก็คือสเตฟาน ซอนคอฟกองหลังประสบการณ์สูงจากบัลแกเรียวัย 30 ปี ที่มีภาพลงซ้อมกับสโมสรตั้งแต่สัปดาห์ก่อนก็กลายเป็นนักเตะใหม่ของกิเลนผยองอย่างเป็นทางการแล้วครับนั่นหมายความว่าเมืองทองมีนักเตะต่างชาติอยู่ในทีม 9 คนไปแล้วครับในขณะที่ไทยลีกอนุญาตให้ลงทะเบียนได้แค่ 7 คนต้องมี 2 คนที่ถูกตัดชื่อออกไปจากเกมลีกหนึ่งในคนที่โดนตัดแน่ๆก็คือดิเอโกเฮสแนวรุกชาวบราซิลวัย 20 ปีที่ไม่ปรากฏภาพการลงซ้อมกับทีมอีกเลยนับตั้งแต่ได้เซ็นสัญญากับสโมสรครับส่วนอีกคนน่าจะต้องลุ้นกันระหว่างดาโกริชมอนบาตาต้าหรือว่าเอมิลโรบักจะมีคนหนึ่งที่ถูกตัดชื่อเพราะเมื่อพิจารณาดูจากขุมกำลังแล้วเนี่ยเมวินลอเรนเซนบิเลียนพ็อปเนลสันออจิสเตฟาน ซอนคอฟแล้วก็อาร์มินเกรมน่าจะเป็นตัวยืนของโค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคแฟนเมืองทองก็ต้องมาลุ้นกันแหละครับว่าหวยจะไปออกที่ใครส่วนงานเปิดตัวของสโมสรนั้นนะครับจะมีขึ้นในวันที่ 13 สิงหาคมนี้ที่สนามฟุตบอลหญ้าเทียมธันเดอร์โดมเช่นเดิมซึ่งบิ๊กเป้รณฤทธิ์ ซื่อวาจาได้ยืนยันเรื่องนี้ผ่านช่อง BP Channel 2024 ของพี่บีบางประกงนะครับนอกจากนี้บิ๊กเป้ยังได้พูดถึงประเด็นที่น่าสนใจอีกหลายอย่างผ่านการสัมภาษณ์พิเศษทางช่องของพี่บีบางประกงอาทิแผนการทำทีมในปีนี้เมืองทองจะใช้นักเตะไทยเป็นแกนครับและนักเตะต่างชาติเป็นส่วนเติมเต็มพร้อมยืนยันว่ายังคาดหวังความสำเร็จหลังทีมผ่านเข้าชิงบอลถ้วยได้ 2 ปีติดต่อกันส่วนสัญญาเช่าสนามธันเดอร์โดมกับการกีฬาแห่งประเทศไทยบิ๊กเป้บอกว่าตอนนี้เนี่ยยังเหลือสัญญาอีก 3 ปีครับและเริ่มมีการพูดคุยเบื้องต้นถึงการขยายสัญญาออกไปแล้วพร้อมเผยว่าปีนี้สโมสรยังปล่อยเช่าให้กับคอนเสิร์ตเหมือนเดิมโดยตอนนี้เนี่ยมีจองคิวเข้ามาแล้ว 3 คอนเสิร์ตด้วยกันขณะที่ความฟิตของวิลเลนพ็อปก็ดูดีขึ้นมาลงเล่นเกมอุ่นเครื่องได้ 70 นาทีแล้วและจะมีชื่อได้ลงเล่นไทยลีกแน่นอนเพราะนักเตะมีความกระหายมากๆหลังจากหายเจ็บกลับมาครับและถ้าเกิดว่าใครต้องการฟังบทสัมภาษณ์ของบิ๊กเป้รณฤทธิ์ ซื่อวาจาแบบเต็มๆนะครับก็ติดตามย้อนหลังกันได้ที่เพจ Facebook และช่อง YouTube BP Channel 2024 ของพี่บีบางประกงกันได้ตามสะดวกเลยนะครับสำหรับเมืองทอง ยูไนเต็ดจะลงเล่นเกมอุ่นเครื่องอีกครั้งกับ PT ประจวบ FC ที่ Thunderdome Stadium ในวันที่ 2 สิงหาคมนี้ซึ่งจะเป็นการทดสอบทีมแบบจริงๆจังๆของพวกเขาก่อนฤดูกาล 2025 ถึง 2026 จะเริ่มขึ้นแล้วครับวันนี้มาปิดท้ายด้วยข่าวคราวเกี่ยวกับตำแหน่งเฮดโค้ชทีมชาติสิงคโปร์หลังจากซึโตมุโอกุระประกาศลาออกครับทำให้สมาคมฟุตบอลสิงคโปร์ต้องมองหาแม่ทัพคนใหม่ให้กับทีมฟุตบอลชายเรื่องของเรื่องเนี่ยมันอยู่ตรงที่หนึ่งในแคนดิเดตโค้ชใหม่ดันมีชื่อของแอนโธนี ฮัดสันผู้อำนวยการเทคนิคของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยอยู่ในโผด้วยครับจากการรายงานของ The Straits Times สื่อใหญ่ของสิงคโปร์มันเลยกลายเป็นประเด็นที่ทำให้แฟนบอลชาวไทยตั้งคำถามครับเพราะว่าฮัดสันเพิ่งเข้ามารับตำแหน่งในสมาคมยังไม่ครบ 2 เดือนด้วยซ้ำยังไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันครับอยู่ๆจะมาทิ้งกันแบบกลางทางแบบนี้เหรอต้องยอมรับนะครับว่าข้อเสนอคุมทีมชาติสิงคโปร์มันเย้ายวนสำหรับฮัดสันจริงๆแต่อย่างไรก็ตามครับเขายังมีสัญญาทำงานอยู่ที่เมืองไทย ล่าสุดฮัดสันก็เพิ่งไปประชุมเกี่ยวกับการจัดฟุตบอลยูธลีกมาหมาดๆโดยหารือในเรื่องของงบประมาณ รูปแบบการแข่งขัน การแบ่งโซนภูมิภาค กลุ่มอายุที่เข้าร่วม ตลอดจนแนวทางการคัดเลือกนักกีฬาที่มีศักยภาพเข้าสู่ระบบพัฒนาเยาวชนของสมาคมนะครับเพื่อต่อยอดสู่ทีมชาติในรุ่นต่างๆ ก็ถือว่าเป็นการคืนชีพฟุตบอลยูธลีกอีกครั้งนะครับหลังจากจัดครั้งสุดท้ายเมื่อฤดูกาล 2022 ถึง 2023 ซึ่งครั้งนั้นมีการแข่งขันในรุ่น U14 U16 แล้วก็ U18 ซึ่งเป็นงานที่ฮัดสันพยายามผลักดันอย่างยิ่งยวดเลยครับเพราะว่ายูธลีกเป็นรากฐานของทีมชาติ แล้วก็เลยมีความสำคัญมาก เมื่อคำนึงถึงภารกิจแล้วก็สัญญาของฮัดสันที่มีอยู่ในสมาคมณเวลานี้นะครับความเป็นไปได้ที่จะเข้าไปรับงานคุมทีมชาติสิงคโปร์มันก็เลยมีไม่มาก นอกจากว่าตัวของฮัดสันเนี่ยจะมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าจริงๆ ก็ต้องมาคุยและหาทางออกร่วมกัน แต่ถ้าถามผมนะครับผมว่าโอกาสที่สถานการณ์จะถึงจุดนั้นเนี่ยมันเป็นไปได้ยากจริงๆเลยครับ และทั้งหมดนี้คือข่าวไซด์โค้งของเราในวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนผ่านทุกช่องทางของ Think Curve คิดไซด์โค้งเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเรานะครับ และอย่าลืมครับบอลไทยยังไงก็คิดไซด์โค้งครับ เสื้อวินเทจของเรานะครับ เสื้อเรโทรตัวนี้ 890 บาทเท่านั้นนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ทาง inbox ของเพจคิดไซด์โค้งได้เลยนะครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ